บอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลเพย์ออฟลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างน็องต์พบตูลูสเตะที่สตาร์เดอลาโบชัวเวลา 5 ทุ่มราคาต่อรองเปิดมาที่น็องต์ต่อครึ่งลูก คู่นี้เจอกันมาแล้วในเลกแรกที่ตูลูสนะครับ ผลเนี่ยเป็นน็องต์ที่บุกไปชนะ 2-1 ได้ประตูจากบลาสและมูอานี่ ในส่วนของเกมบุกเนี่ยสร้างโอกาสสวยๆได้พอสมควร ขณะที่เกมรับสามารถหยุดการรุกของตูลูสที่ว่ายิงเยอะที่สุดในลีกเดอซีซั่นปกติได้อย่างมีวินัย นัดนี้กลับมาเล่นในถิ่น ตูลูสเนี่ยไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ นอกจากจะเน้นเกมรุกเพื่อพลิกสถานการณ์ อย่างไรก็ตามนะครับ น็องต์ระยะหลังฟอร์มค่อนข้างดี เกมรับดูมีวินัย ขณะที่เกมรุกก็มีนักเตะอย่างคูลิบารีมูอานี่และบลาสที่สร้างความแตกต่างได้ น่าจะเป็นน็องต์ที่ย้ำชัยและรักษาสถานะทีมลีกเอิงไว้ต่อไปได้ ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยน็องต์สกอร์ดิคาดน็องต์เปิดบ้านตบตูลูส 1-0
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน